กับสวัสดีครับเพื่อนๆมาดูนะครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยนี่ครับเบรกนะครับมีน้ำมันซึมออกนะครับ อันนี้เกิดจากอะไรมาดูด้วยกันครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เกิดจาก ซิล ซิลรั่วนะครับ จากเพลาหลังครับ อันนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ น้ำมันซึมออกนะครับ อันนี้ก็ทำวิธีการถอดซีลออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนี่นะครับ น้ำมันก็เปลี่ยนเยอะนะครับ อันนี้ก็จัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำการถอด นะครับ เปลี่ยน ลูกปืนในนี้ครับน้ำมันครับเปลี่ยนเยอะมากครับ เลอะมากครับ อันนี้ต้องจัดใหม่นะครับ แจ้งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไปถอดก็เอากิ๊บล็อกออกนะครับ ไม่มีอะไรมากถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ก็ฝากครับ ก็เป็นความรู้เล็กน้อยครับสำหรับท่านผู้ชมดูรักษารถนะครับครับผม